พี่น้องครับที่ระนาดวัสดุก่อสร้างบ้านเปือยนะครับ เอ่อมื้อนี้สิพามาเบิ่งการ การผลิตเสาปูนอีกชนิดหนึ่งครับเป็นเสาที่แปลกๆประหลาดนะครับ เสาแปลกประหลาดนั่นคือ เขาเอิ้นว่าเสาเสาบ่าบากครับ มันสิมีบ่าธรรมดาแล้วก็มี เอ่อบ่าที่ บากตรงกลางนะครับเขาเอิ้นบ่าบากนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดเขา เฮ็ดแบบใด เสาบากครับท่านผู้ชมครับเป็น อ่านี่แหละครับรูปภาพ คุยกันสดๆนะครับแม่ค้าคุยกันกับลูกค้าสดๆแล้วก็ว่าลูกมาใส่กันเลยนะครับ แล้วก็บอกขนาดกันตามนี้แล้วก็ เอ่อรับทราบทั้ง ฝ่ายลูกค้าแล้วก็ฝ่าย เอ่อเจ้าของร้านนะครับ ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับนี่คือเสาบากครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะเป็น เอ่ออันนี้คือเขาผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเสา เป็นเสาบาก ครับเสาบากตามที่ออเดอร์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าภาพที่เราเห็นคือภาพที่ เขาเทเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบัดตอนแกะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ บัดตอนแกะสิเบิ่งว่ามันเป็นไดอันนี้ขนาดสองเมตร สองเมตรครึ่งนะครับ สองเมตรครึ่ง สิมีบาบาก สิมีบาบากอยู่แถวแถวแถวเราๆนี้ ห่างจาก ตีนเสามาอยู่ประมาณจักแปดสิบเซนนะครับมีบาก เดี๋ยวจังจะเบิ่งนะครับอันนี้โลโก้ของที่ระนาดสื่อก่อสร้างบ้านเกลือนะครับ ที่ระนาดสื่อก่อสร้างบ้านเกลือ มันเป็นบาวนบ่
แต่น้องมัมอยากรู้อยากเห็นหน้า
แกะเลยก็ได้ครับ
เออ
เราใช้แกะเลยก็ได้
เออ
อยากเห็นหน้า
เอา
แกะต้นโยกครับ
มัน
อ่ะแกะแกะต้นเดียวก็ได้อ่ะแกะเลยแกะแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปดูน้องครับเนาะ
อ่ะแกะเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งว่า
เห็นหน้ามันหลอกคนไหน
ภาพภาพมันออกมาแบบไหนนะครับ สองเมตรครึ่งนะเอาบ่
ต้องไม่ทันครับ
อ่าสองเมตรห้าสิบนะครับ อาจจะเป็นออเดอร์ส่งไปที่วัดบ้านโคกกลางนะครับตำบล ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับลูกค้าสั่งไปอยู่ เอาไปติดตั้งไปถวายวัดนะครับ สิเป็นเสาบากลักษณะก็คือโครงสร้างก็คือสิเป็น สิเป็นที่พักนะครับอยู่ใกล้ๆครับ กับกับเมรุเผาศพนะครับเป็นที่พักให้กับญาติพี่น้องที่มาร่วมงานศพนะ กำลังกำลังแก่อยู่ครับเรื่องหน้าตาเป็นไง สองสอบครับจนครบ ยังสิสามารถเปิดปิดได้นะครับ เครื่องหมายมีสี่ต้นครับหนึ่งสอง สามสี่นะครับ อ่าครับยกแล้วครับยกแล้วยกแล้ว ยกแล้ว
เอาหนึ่งสอง ไหน
อ่านี่นะครับออกมาแล้วครับหน้าตาสิเป็นนี่สินะครับ นี่คือของจริงนะครับตรงบ้านี่เป็นบาบนครับ ตรงบาเป็นบาบนก็คือมีสองด้าน อ่าส่วนที่ ส่วนที่เขาเจ้าตกลงกันไว้ก็เป็นจุดนี้ครับเป็นบาบากนะครับ บาบากตัวนี้สิมีน็อต สิมีน็อตขันตัวหนึ่งนะครับ ครับออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ บาดนี้ก็หลังจากที่ เอาลาบาดเบิ่ง เอาตลับเมตรวัดกันวัดจากตีนมาหาเนี่ยผมนะ ว่าเฮาคุยกันแบบอะไร จากตีนมาฮอดอ่าบ้าล่างเนี่ยก็คือ แปดสิบเซนเนาะครับบ่
แปดครับ
ตรงบ่
ตรงครับ
โอเคเยี่ยม
เดี๋ยววัดพวกนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว
อ่า ครับ นี่ครับแปดสิบเซนครับ อ่า ชัวร์ครับแปดสิบเซน เป็นเดียวไปฝังเป็นตาราง บาดที่เหลือจากนี้ไปฮอดก็คือเป็น เป็นรวมแล้วสองเมตรครึ่งเนาะ สองเมตรห้าสิบเซนนะครับ
ครับสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบก็คือฮอดฮอดนี่บ่ครับ
ครับ
อ่านี่ครับท่านผู้ชมทางฮอดนี่คือสองเมตรห้าสิบเซนนะครับจุดนี้ที่เป็นบาบน เพราะว่าเพิ่นสิเอาไม้มาแต่ประมาณว่าไม้หน้าสามหน้าสี่อย่างนี้มาเป็นเป็นกรอบ เป็นคือครับ เป็นมุงหลังคาพร้อม เดี๋ยวบัดตอนที่เขายกถือส่งเดี๋ยวสิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่า เสาพิเศษนะครับ เสาบาบนแล้วก็ บาบน แล้วก็บาบากนะครับ บาบนก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นบาบาก อ่าครับบาบาก อันนี้คือตกลงกันไปแล้วกับลูกค้านะครับจ่ายเงินกันเรียบร้อยนะครับ รอผลิตและส่งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเมื่อไปส่งเราจะพาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ด จังไดครับ บ่าวนนะครับ เป็นบ่าสองข้างนะครับ เป็นบ่าสองข้างครับท่านผู้ชมบ่าสองข้างหรือว่าบ่าวนนะครับ ใช้ใน โครงสร้างพิเศษนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ เขาเรียกเสาบ่าบากนะครับ ในบ่าบากก็จะมีบ่าวนด้วย ปลายทางก็คือวัด บ้านโคกกลางนะครับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ